ครูที่ดีตอนเด็กๆก็อาจจะไม่ชอบโดนอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆก็ ที่อ่านออกได้เพราะครูทัศนี ที่ทำเลขได้เพราะครูกำกับอะไรต่างๆ In every life, I believe that there are pressures, there are stress, and there are problems. And this is one kind of problem you have. It is the same as everybody.
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล หรือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียว ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต มีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ บรมจักรยาดิศรสันตติวงศ์ เทเวศธำรงสุบริบาล อภิคุณูปการมหิตลาดุลเดช ภูมิพลนเรศวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์สว่างควัฒน์ บรมขัตติยราชกุมาร ต่อมาในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ จัดพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ทรงเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ในเย็นวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และในเช้าวันรุ่งขึ้น จึงมีพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ในห้องพิธี ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงเริ่มศึกษาระดับอนุบาล ณ พระที่นั่งอุดรภาค บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ก่อนจะทรงเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่โรงเรียนจิตรลดา
ก็คือโตมา โตมากับโรงเรียนแล้วโตมากับโรงเรียนนะก็จำความได้ก็ เมื่อไปเข้าโรงเรียนครั้งแรกก็เป็น สมัยนั้นไม่เรียกโรงเรียนจิตรลดาเป็นนักเรียนอนุบาลที่ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่พระที่นั่งอุดรแต่ก็รู้สึกว่าสมัยนั้นรู้สึกว่ามีครบทุกอย่างเลยอย่างดีคือก็ happy ดี คือว่า มีการสอนที่ถูกต้องที่ อ่า ก็สอนอ่านหนังสือ สอน เรื่องการใช้ชีวิต ทั่วๆไปอะไรต่าง
นักเรียนก็จะเป็นเวรกันที่ว่าแจก
ๆน้ำส้ม
ของว่างแจกน้ำส้มเป็นเวรกันคนละ เวรละสองคนนะคะ เกลือก็จำได้ไหมเป็นเวรกับใครบ้าง จำไม่ได้
เป็นลบกระดานเป็นแจกน้ำส้ม
นะคะ
ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเป็นเรื่องที่ดีแล้วว่า อ่า ก็รู้สึกว่า ครูบาอาจารย์ก็ให้ความเป็นห่วงให้ความหวังดีให้ความรัก แล้วก็ตั้งใจมีศรัทธาที่จะสอนแล้วก็ทุกอย่างก็ถูกต้อง ต้องดุครูที่ดีครูที่ดีก็ต้องดุ ครูที่ดีตอนเด็กๆก็อาจจะไม่ชอบโดนอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆก็ ที่อ่านออกได้เพราะครูทัศนี ที่ทำเลขได้เพราะครูกำกับอะไรต่างๆเพราะครูมีความบริสุทธิ์ใจมีความเสียสละไม่เคยคิดถึงตัวเอง ทำยังไงแล้วก็เป็นห่วงเป็นทุกข์เป็นร้อนถ้าเกิดนักเรียน ไม่ดีและมีปัญหาทางบ้านอะไรต่างๆก็และติดตามตลอดอันนี้มีมีเยื่อใยตลอดอันนี้ที่เราประทับใจกับโรงเรียนจิตรลดาและครูบาอาจารย์อันนี้คือความรู้สึกที่มีเยื่อใยความรู้สึกที่ ความรักความอบอุ่นเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีความรักและความอบอุ่น
ช่องวังหลวง
จากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงส์มีดเมืองซีฟอร์ดแคว้นซัสเซ็กและระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์เมืองสตรีทแคว้นซอมเมอร์เซตสหราชอาณาจักรระหว่างปี สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ด้วยความที่ทรงโปรดวิชาทหารจึงทรงเข้าศึกษาระดับเตรียมทหารที่โรงเรียนคิงเขตพารามัตตานครซิดนีย์เครือรัฐออสเตรเลียก่อนจะส่งเข้าศึกษาต่อในวิทยาลัยการทหารชั้นสูงที่วิทยาลัยการทหารดันทูนกรุงแคนเบอร์ราและทรงได้รับปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตการศึกษาด้านทหารคณะการศึกษาด้านทหารจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์เครือรัฐออสเตรเลียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
สมัยก่อน เป็นนักเรียน ผู้ใหญ่บอกอย่างนี้ก็บางทีก็เอ๊ะไม่ทำไมต้องมาพูดอย่างนี้ไม่อยากทำ ยิ่งไม่ทำยิ่งไม่ทำตัวเองก็เดือดร้อนเองอย่างน้อยก็ต้องมาซ่อมสอบซ่อม หรือโตขึ้นมาอยากจะเล่นอย่างเช่น อยากเล่นดนตรีที่ได้ดีก็เสียใจว่าผู้ใหญ่
ช่องวังหลวง
เป็นนักดนตรีชั้นยอดมาสอนด้วยพระองค์เองแล้วเราไม่ตั้งใจเรียนไม่อยากเรียน ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นดนตรีไม่ได้ดีเล่นไม่ได้อะไรทำนองนี้ ยกตัวอย่าง ท่านเคยบอกว่า เราควรจะมีงานอดิเรกควรจะมีความสามารถพิเศษบ้างก็ ไม่เอาก็เสียใจทีหลังว่าเราไม่มี ทักษะในงานอดิเรกอะไรต่างๆพวกนี้ก็ลองไปคิดเอาเอง
ขณะมีพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย ให้ดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ตามโบราณคติยราชประเพณี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สิริกิติยสมบูรณ์สว่างควัฒน์ วรขัตติยราชสันตติวงศ์ มหิตละพงศ์อดุลยเดช จักรีนเรศยุพราชวิสุทธิ์ สยามกุฎ ราชกุมาร ซึ่งในวาระนั้นได้ทรงถวายสัตย์ปฏิญาณในการพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งแสดงถึงน้ำพระราชฤทัยที่ทรงมุ่งมั่นจะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อชาติ บ้านเมือง และประชาชนชาวไทย ความว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกระทำสัตย์ปฏิญาณ สาบานต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย เฉพาะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เฉพาะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ท่ามกลางสันนิบาตนี้ว่า ข้าพเจ้าผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร จะรักษาเกียรติยศและอิสริยศักดิ์ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไว้ด้วยชีวิต จะภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่าง โดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ และโดยความเสียสละ เพื่อความเจริญสงบสุข และความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศไทย จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่
I don't know what it's like because I have been born the first second of my life I'm a prince. It's difficult to say what, what is it like to be a fish when you are a fish, or what is it like to be a, a bird when you are a bird. If you go and ask them, you know, it's difficult because they don't know what it's like not to, not to be a fish or a bird. In every life, I believe that there are pressures and there are stress and there are problems. And this is one kind of problem you have. It is the same as everybody. There are pros and cons, and there are advantage, disadvantage, and this all sort of things. I'm not special.
เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาได้เสด็จนิวัตประเทศไทย ทรงรับราชการทหาร และทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทั้งยังทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษา ณ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร แห่งสหราชอาณาจักร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ จัดการพระราชพิธีทรงผนวด ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช วาดวาสโน เป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์และสมเด็จพระธีรยานมุนีทีปุณณโกถวายอนุศาสน์ โดยได้รับถวายพระสมณนามว่าวชิราลังกรโน แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณพระตำหนักปั้นหยาวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร มีพระมหาราชมงคลดิลกบุญเรือนปุณณโกเป็นพระอภิบาล ระหว่างทรงผนวดทรงศึกษาและทรงปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด โดยทรงผนวดอยู่ สิบห้า วันจึงทรงลาผนวดในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ช่องวังหลวง
นอกจากความสนพระราชฤทัยในวิทยาการด้านการทหารมาแต่ทรงพระเยาว์แล้ว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลยังทรงสนพระราชฤทัยในวิทยาการด้านการบินทรงพระวิริยะอุตสาหะเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ด้านการทหารและการบินอย่างสม่ำเสมอโดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาและฝึกฝนเพิ่มเติมอาทิทรงเข้ารับการฝึกและศึกษางานด้านการทหารณเครือรัฐออสเตรเลียทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตร วิชาอาวุธพิเศษการทำลายและยุทธวิธีรบนอกแบบ หลักสูตรต้นหนชั้นสูงหลักสูตรการลาดตระเวนและต้นหนชั้นสูงและหลักสูตรส่งทางอากาศ ทั้งยังทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรการฝึกบินเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปและเฮลิคอปเตอร์โจมตีติดอาวุธ ทรงเข้ารับการฝึกตามโครงการช่วยเหลือทางทหารกองทัพบกที่ฟอร์ตแบร็กรัฐนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริการวมหกหลักสูตรและทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรการฝึกบินเครื่องบินปีกติดลำตัว นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการทางทหารและตำรวจในหลายประเทศอาทิสหราชอาณาจักรราชอาณาจักรเบลเยียมราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและเครือรัฐออสเตรเลีย และทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรการบินเปลี่ยนแบบเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า และหลักสูตรเครื่องบินขับไล่ชั้นสูงณฐานทัพอากาศวิลเลียมรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทรงผ่านการฝึกบินด้วยเครื่องบินใบพัดแบบมาร์คเคนตี้ของฝูงขั้นปลายโรงเรียนการบินกองทัพอากาศและการฝึกบินด้วยเครื่องบินไอพ่นแบบ ที สามสิบสาม และหลักสูตรนักบินขับไล่ไอพ่นสมรรถนะสูงกับเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า อี เอฟ ของกองบินหนึ่งฝูงบินหนึ่งศูนย์สองด้วยพระปรีชาสามารถในวิทยาการด้านการบินจึงทรงเข้าร่วมการแข่งขันการใช้อาวุธทางอากาศประจำปีณสนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีซึ่งทรงทำคะแนนสูงสุดได้ตามกติกา กองทัพอากาศได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องหมายความสามารถในการใช้อาวุธทางอากาศชั้นที่หนึ่งประเภทอาวุธระเบิดสี่ดาวอาวุธจรวดสี่ดาวและอาวุธปืนสี่ดาวในปีเดียวกัน ต่อมาในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า อี เอฟ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งต่อกองทัพไทยและประชาชนชาวไทย
ช่องวังหลวง
นอกจากนี้ยังทรงสนพระราชฤทัยใน การบินเครื่องบินพาณิชย์โดยทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรการบินในฐานะนักบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด สี่ร้อย จากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และทรงผ่านการตรวจสอบจากกรมการขนส่งทางอากาศกับทรงได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอก ในปีต่อมาทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรกัปตันจากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนโดยทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตำแหน่งนักบินที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กรมการขนส่งทางอากาศได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบรับรองในตำแหน่งครูฝึกภาคอากาศกับตำแหน่งครูฝึกเครื่องช่วยฝึกบินสำหรับเครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด สี่ร้อย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการทหารที่แม้จะทรงเสี่ยงพยันตรายอาทิส่งเข้าร่วมปฏิบัติการรบในการต่อต้านการก่อการร้ายในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงการคุ้มกันพื้นที่ในบริเวณรอบค่ายผู้อพยพชาวกัมพูชาที่เขาล้านจังหวัดตราด นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมที่ตั้งหน่วยทหารต่างๆอยู่เสมอและได้พระราชทานความรู้แก่ทหารสามเหล่าทัพ ทั้งยังพระราชทานพระราโชบายแบบธรรมเนียมประเพณีทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ตลอดจนคำสอนและปรัชญาความรู้ต่างๆรวมถึงการแสดงราชวัลลภเริงระบำหรือ Hop to the Body Slam เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายความพร้อมเพรียงสง่างามและมีจิตใจรุกรบมีการปฏิบัติเป็นหน่วยซึ่งกลุ่มท่าต่างๆที่พระราชทานแฝงด้วยความอ่อนตัวและผสมผสานการใช้อาวุธประจำกายเพื่อให้คนกับอาวุธเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างแก่นายทหารเอาพระราชฤทัยใส่ในความเป็นอยู่ทุกสุขของทหารผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาอย่างทั่วถึงสิ่งเหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดความจงรักภักดีแก่เหล่าทหาร หารเป็นอย่างยิ่ง ด้านการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์นับแต่ยังทรงพระเยาว์ได้โดยเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆมาโดยตลอด ทำให้ทรงสั่งสมประสบการณ์เกี่ยวกับสภาพบ้านเมืองและชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรจนทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆได้เป็นผลสำเร็จลุล่วงทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เอง ทรงตระหนักดีว่าสุขภาพพลานามัยของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้น ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วทุกภูมิภาคเพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยในถิ่นทุรกันดารโดยทรงเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด้วยมีพระราชปณิธานให้เอาใจใส่รักษาพยาบาลประสบนิกรให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้ ทั้งยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อสามารถให้บริการที่ดีแก่ประชาชน นอกจากนี้ยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สมทบเป็นค่าก่อสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาในชนบทห่างไกล เพื่อส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนที่ด้อยโอกาส โดยกระทรวงศึกษาธิการได้สนองพระราชดำริก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดารหกแห่ง ได้แก่โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาจังหวัดนครพนม กำแพงเพชร สุราษฎร์ธานี และโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี จังหวัดอุดรธานี สงขลา และฉะเชิงเทราโดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์และทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์ ทั้งยังพระราชทานอุปกรณ์การศึกษา และพระราชดำริ เพื่อดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียน โครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือต่อมาคือมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็น อีกโครงการที่ทรงจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีพระราชปณิธานในการสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนไทย ที่เรียนดี ขยัน ประพฤติดี หมั่นเพียร แต่มีฐานะยากจน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาไปจนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่า เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร โดยเฉพาะเยาวชนที่ด้อยโอกาสและขาดแคลน ก็เป็นสิ่งที่ทรงห่วงใยโดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครหลายแห่ง เช่น ชุมชนแออัดเขตพระโขนง เขตคลองเตย เขตยานาวา และพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องกีฬา เครื่องดับเพลิง และทรงให้กรมทหารในบังคับบัญชา ร่วมกับประชาชนพัฒนาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เยาวชนผู้ด้อยโอกาสเหล่านั้น เติบโตเป็นพลเมืองดี และเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต